สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bam Channel นะคะ ได้รับ PIN แล้วนะคะ ได้ PIN มาแล้ว วันนี้ก็จะพาทุกคนไปทำการยืนยันตัวตนนะคะเนาะใส่ PIN ใน Google AdSense นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับใครที่กำลังทำขั้นตอนนี้อยู่นะคะเผื่อเป็น ความรู้หรือ เอามาลงให้กับคนที่กำลังทำอยู่นะคะ ยังไม่รู้ว่าทำแบบไหนน้องแบมก็ไปศึกษามาเช่นกัน น้องแบมก็จะพาทุกคนทำให้ดูเลยนะคะ ต้องทำยังไงต้องลงยังไงนะคะ ส่วนตัวก็ไปศึกษามาก่อนหน้านี้แล้ว ค่อยพาทุกคนทำนะคะเนาะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่ๆเพื่อนๆกำลังทำขั้นตอนนี้เหมือนน้องแบมอยู่นะคะ ใครได้แล้วได้รับพินแล้วก็เราไปยืนยันตัวตนกันเลยนะคะ รหัสพินจะอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนเมื่อเราได้ไปแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อเราได้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะฉีกตาม ที่เขา ทำมาให้เราเลยนะคะ ทุกคนส่วนรหัสจะอยู่ในนี้นะคะ เราก็เอารหัสในนี้แหละไปกรอกนะคะ ทุกคนไปกรอกลงใน Google AdSense นะคะ ทุกคนค่ะเพื่อยืนยันเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะได้รับ เงินจาก YouTube นะคะ ทุกคนค่ะใครที่สร้างรายได้จาก YouTube ถ้าเราไม่มีพิน ยืนยันเราก็จะไม่ได้รับเงินถึงแม้เราจะสร้างรายได้ได้แล้วก็ตามนะคะ ทุกคนเขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ พินคือ สุดท้ายอันดับสุดท้ายที่เรายืนยันแล้วเราผ่าน ไม่ใช่ว่าเราผ่านครบผ่านกฎมาแล้วเราได้รายได้แล้วเราจะได้เงินไม่ใช่นะคะ ทุกคนเราผ่านกฎ 1,000 ผู้ติดตาม แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ไปทำการสะสม 10 เหรียญแล้วเขาจะส่งพินมาให้เรา ถ้าเราได้รับพิน ถ้าเรายังไม่กรอกพินไม่ยืนยัน รหัสพิน เราก็จะไม่ได้รับเงินจริงนะคะ ทุกคนถ้าเราลงรหัสพินกรอกยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้รับเงินจริงนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้รหัสพิน แต่รายได้มันขึ้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะรับเงินจาก YouTube ได้นะคะ ทุกคนไปค่ะ รหัสอยู่ในนี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะรหัสจะอยู่ในนี้แล้ว รหัส นี่เลยนะคะ ทุกคนรหัสจะอยู่ในนี้นะคะ รหัสอยู่ที่มือปิดไว้นะคะ เราก็จะเอารหัส 6 ตัวไปกรอกเพื่อยืนยันนะคะ ทุกคนค่ะไปค่ะเราไปทำกันเลย ก็จะเข้ามาหน้าบัญชี AdSense ของเรานะคะทุกคนค่ะนี่เลยก็จะมีแถบสีแดงๆนะคะ แถบสีแดงๆเราก็ไปกดที่ การทำงานนะคะทุกคน เพื่อที่จะยืนยัน ที่อยู่ที่ เขาส่ง PIN มาให้เรานะคะ เราก็กรอก รหัส PIN 6 ตัวนะคะ ทุกคนเราก็กดได้เลย พอเรากดเสร็จเราก็จะกดส่งนะคะ ทุกคนคะก็จะเสร็จสิ้นพอดีถ้าขึ้นเสร็จสิ้นก็แสดงว่าเราทำถูกต้องนะคะ การยืนยันตัวตน ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะไปทำการ ใส่เลขบัญชีเพื่อที่จะรับ รายได้จาก YouTube เวลาที่ YouTube เขาโอนเงินให้เรานะคะ เราก็จะได้รับผ่านบัญชีนั้นเลย พอเรากดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนคะเนาะรหัส เขาไม่บังคับเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชื่อบัญชีธนาคารเราก็ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษธนาคารที่เราเลือกนะคะ ทุกคนคะเนาะเราก็ใส่ไปเลย แล้วทีนี้เราก็ไป ดูชื่อภาษาอังกฤษชื่อเต็มของธนาคารที่เราเลือก เราก็เอามาลงใส่ บรรทัดต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเรายังไม่รู้จักเราก็ไป search แล้วก็เราก็ Copy มาวางได้นะคะ ทุกคนส่วนตัวน้องแบมจะเลือกเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ ทุกคนค่ะเนาะเลือกเป็นธนาคารกรุงเทพทีนี้พอเราใส่ชื่อ ชื่อในบัญชีของเราเอาชื่อภาษาอังกฤษในบัตรประชาชนของเราลงได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะไปหาชื่อเต็มภาษาอังกฤษของธนาคารที่เราเลือกนะคะ น้องแบมก็จะไป Copy มาวางนะคะ ทุกคนเราก็ไปพิมพ์ค้นหา ชื่อธนาคารที่เราจะเอามาลงนะคะ เราไปค้นหาเราก็ Copy มาวางได้เลยนะคะ น้องแบมก็เลือกเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ ทุกคนเนาะเลือกธนาคารกรุงเทพเลย เป็นภาษาอังกฤษเต็มเลยนะคะ Copy ไม่ต้องจำเขียนมา Copy มาวางได้เลย แล้วก็ไป ค้นหา Swift Code นะคะทุกคนแล้วก็ Copy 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 ตรงนี้นะคะทุกคน ทำตามน้องแบมได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยที่น้องแบมลาก Copy นะคะ ทุกคนเดี๋ยว นี้เลยนะคะ ตรงข้างบนนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนเราก็ Copy Copy เอาเลยนะคะ Copy เอาเลยค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ Copy เลยค่ะเนาะเราดูก่อนดูให้ชัวร์ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะดูให้ชัดเจนก่อนแล้วเราค่อย Copy แล้วก็เอาไปวางได้เลยนะคะ ทุกคน วางเสร็จแล้วเราก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะทุกคนใส่หมายเลขบัญชีธนาคารใส่ให้ถูกต้องนะคะดูกี่รอบกี่รอบกี่รอบดูให้เพื่อ ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเพื่อความชัวร์นะคะทุกคนดูดีๆนะคะทุกคนแล้วก็ใส่อีกบรรทัดข้างล่างนะคะใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนคะพิมพ์หมายเลขบัญชีอีกครั้งเราก็เอา พิมพ์ลงอีกครั้งหนึ่งหมายเลขเดิมนะคะทุกคนค่ะเนาะดูดีๆนะคะทุกคนเนาะตั้งใจทำให้ดีอย่าให้พลาดนะคะทุกคนอย่าให้ผิดแม้แต่ตัวเลขตัวเดียวนะคะทุกคนค่ะเราจะไม่ได้รับเงินนะเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะทุกคนค่ะใส่เสร็จแล้วเราก็มา ทำการ ตรวจสอบทั้งชื่อใน บัญชีธนาคารทั้งชื่อธนาคารทั้ง Swift Code ทั้งหมายเลขบัญชีของเรานะคะทุกคนว่าชื่อถูกไหมชื่อภาษาอังกฤษตามที่บัตรประชาชนของเรานะคะแล้วก็ชื่อภาษา อังกฤษ ชื่อธนาคารนะคะทุกคนถ้าตรวจสอบว่ามันถูกต้องเรียบร้อยแล้วเราก็ กดบันทึกนะคะทุกคนเป็นการ เรียบร้อยเสร็จสิ้นดีเรียบร้อยนะคะทุกคนขากดไปได้เลยกดเลยนะคะ พอเรากดบันทึกแล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้าช่องการรับการชำระเงินของคุณนะคะเนาะมันก็จะขึ้นหมายเลขของเราแล้วก็คือเราใส่เสร็จเรียบร้อยถูกต้องแล้วดีนะคะทุกคนเสร็จสิ้นแล้ว
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะมีใครสับสนมีใครงงมีใคร ดูแล้วไม่เข้าใจบ้างไหมคะทุกคนคะเพราะว่าน้องแบมก็ทำครั้งแรก ไปดูมาแล้วก็ทำครั้งแรกทุกคนดูแล้วก็อัดวิดีโอให้กับทุกคนได้ดูเลยนะคะทุกคนคะบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจหรือคอมเมนต์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะทุกคนเพราะก็เป็นน้องใหม่ในการสร้างช่อง YouTube เหมือนกันแล้วก็เพิ่งได้มา เมื่อวานนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็เลยมาทำให้ทุกคนดูเลยนะคะทุกคนอัปเดตอย่างไวเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเราก็จะทำคลิปลงไปทุกวันให้กับทุกคนได้รับชมกันต่อนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอบคุณมากๆขอส่งกำลังใจให้กับคนที่กำลังเดินตามน้องแบมมานะคะสู้ๆนะคะทุกคนค่ะสู้ๆเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะใครที่อยากมีรายได้จากการทำ YouTube ได้แน่นอนนะคะทุกคนตอนนี้ รายได้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำเนาะทำให้มันครบ 100 เหรียญก่อนนะคะ เราถึงจะได้รับเงินก้อนแรกนะคะ ทุกคนคะถ้าเราผ่าน 100 เหรียญไปได้ เราก็ทำไปต่อๆทำต่อไปเรื่อยๆทำไปได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าบางคนอาจจะยังงงเฮ้ยถ้า 1 เดือนเราไม่ครบ ถ้าเดือนถัดไปมันไม่ครบ 100 เหรียญ มันก็เป็นการสะสมจนกว่าจะครบ 100 เหรียญนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเดือนไหนเราทำครบ เราก็จะได้ในเดือนนั้นเดือนถัดไปนะคะ แต่ถ้าเดือนไหนที่เราทำไม่ครบ มันก็จะสะสมเดือนต่อไป ถ้าเดือนต่อไปเราทำครบ 100 เหรียญ เดือนถัดไปเราก็จะได้รับเงินประมาณนี้นะคะ ประมาณที่น้องแบมไปศึกษามานะคะ อาจจะยังไม่ชัวร์หรือยังไงใครที่เก่งกว่าก็มาแนะนำหรือบอกกับเพื่อนๆได้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็ไม่กักไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกคนได้มาก็ส่งต่อได้มายังไงก็ส่งต่อเนาะจะดีจะมากจะน้อยก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้ความรู้ที่ได้ไปศึกษามา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปจนทำให้น้องแบมมีทุกวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะน้องแบมก็จะตั้งใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนกันทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ